สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถดั้มหนึ่งคันครับ คันนี้เพิ่งปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรากำลังจะส่งงานครับวันนี้ฮะ นี่ครับ โอ้โห คันนี้นี่สุดยอดจริงๆเลย คันนี้ถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะฮะ แล้ววันนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะส่งงานครับ กระบวนการต่อจากนี้ก็คือ เอาไปทำสีครับ รถจะต้องเข้าไปทำสีก่อน แล้วเมื่อทำสีเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ารถคันนี้มีความงดงามขนาดไหน อือหือ ช่างนัดดับเครื่องก่อนแล้ว
ระดับแล้วครับ
เออดับเครื่องก่อน ดับได้ปะ
ตั้ง timer ไว้ครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวมันดับเองมันเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูรอบๆ แล้วก็ดูรายละเอียดนะฮะ คันนี้มีรายละเอียดเยอะมากเลย เริ่มปรับแต่งตั้งแต่รถยังไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ อ่ะ เครื่องดับแล้ว มา เดี๋ยวเราคุยกับช่างนัดกันดีกว่า อ่ะ ช่างนัด มาคุยกันหน่อยแล้ว สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับช่างนัดนะฮะ เป็นคนผลิตรถคันนี้เลยพูดง่ายๆเนาะ ช่างนัดทำอะไรบ้างเนี่ยคันนี้เนี่ย
อันนี้
เริ่มต้นตั้งแต่กระบะใช่ไหม
ใช่ครับกระบะ
กระบะก็ช่างนัดก็ต่อเองเลย
ใช่ครับทั้งลูก
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ชุดไฮดรอลิกอันนี้ด้วย
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่กว่าคันอื่นเลยไหมเนี่ย
เท่าเท่ากับคันอื่นครับ
อืม เท่ากันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ดูดิ ช่างนัดก็เป็นคนทำกระบะนะครับ กระบะนี่ก็คือทำใหม่ทั้งหมดเลยพูดง่ายๆนะฮะ อือหือ กว้างมากเลยนี่จะให้ดูนะครับ คันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับนะฮะ เดี๋ยววันนี้เจ้าของจะมารับไปแล้วก็เอาไปเข้าทำสีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างแข็งแรงมากเลย โอ้โห สวยงามมากครับ รถดั้มหนึ่งคัน นี่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูรอบๆนะ เขาจะมีรายละเอียดเยอะมากเลย คันนี้นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้คันนี้ สองเดือนกว่าได้ครับ
สองเดือนกว่าเนาะ เพราะว่าช่างนัทเขาทำเรื่อยๆนะฮะ ทำกับพ่อสองคนเองครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ นี่ฮะ ให้ดูทุกอย่างแลดูแข็งแรงมากเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดปั่นไฮดรอลิกเนาะ
ใช่ครับเป็นถังแล้วก็มีกอง
อืม
มี control ครับ
มีถัง อันนี้กอง แล้วตัวนี้ตัวตัว control ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยกดั้มได้แบบปกติเลยนะฮะ นี่ฮะ สุดยอดเลย คันนี้ที่ใช้เวลาเกือบสองเดือนเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าของจะมารับไปแล้วก็เอาไปเข้าอู่ทำสีรถนะฮะ นี่ครับ แล้วก็จะให้ดูชุดล่างนะครับ ชุดล่างนี่ก็คือชุดแหนบเลย ชุดแหนบก็จะมีอยู่สองชุดนะฮะ ชุดล่างกับชุดบน ใส่แหนบหนาใหญ่ด้วย ดูผมชอบตรงนี้ครับดูดิฮะดูขาที่เขาใส่ร้อยแหนบ ซึ่ง แหนบนี่เราล่นถอยหลังมาเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ารูเดิมๆมันจะอยู่ตรงนี้
เราขยับมาแปดเซนครับ
เรา ขยับออกมาแปดเซนใช่ไหม
ใช่
มันเพราะเหตุใดทำไมเราต้องขยับด้วยล่ะ
มัน
คือมันสั้นไปยังไงเราเราต้องการให้ล้อมันถอยหลังไปอีกใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นี่นะฮะเขาก็ขยับ ขยับจุด หูแหนบจะอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ทำขาเติมเข้าไปทำกล่องนะครับนี่ครับ คือไม่ได้ตัดขาตัวนี้ออกแต่ว่าทำเป็นกล่องใส่เข้าไปเลยจะดูแข็งแรงมากฮะและดูมาตรฐานด้วยแล้วก็สวยด้วยนะฮะออกแบบใหม่ มีแหนบชุดล่างแล้วก็แหนบชุดบน ชุดเพลาตัวนี้ช่างนัทก็ซื้อมาวางใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ ทำใหม่ทั้งหมดครับ
ทำใหม่ทั้งหมดเลย คันนี้นี่ ประมาณงบได้ไหมว่าเราทำไปประมาณเท่าไหร่ กว่าจะออกจากอู่เราได้นี่
แสนแสนกว่าแล้วครับ
แสนสองแสนสามได้ไหม
เกินครับ
เกินใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ้ เพราะว่ารถที่เขาเอามาก็จะมีแค่ตัวรถอย่างเดียว
มีหัวกระสือมาครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
อืมก็ถ้าว่ามาแค่ตัวอย่างนี้อย่างเดียวนะครับนะฮะแล้วก็เอามาประกอบใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะคันนี้ก็จะหมดเยอะอยู่ ไอชุดล้ออะไรนี้เราเราก็สั่งมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้เป็นสิบห้าครับ
คอสิบห้าเนาะ
ครับกว้างเจ็ดจุดห้า
ใช้คอสิบห้า เจ็ดจุดห้าคอสิบห้านะครับใส่เพลาลอยด้วย นี่แหละฮะเสร็จสมบูรณ์ครับคันนี้นะฮะยกดั้มได้แล้วก็ เอ่อติดตั้งชุดไฮดรอลิกเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เลยนี่ฮะให้เพื่อนๆได้ดูทรงรถอีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็นโฟร์วิน โฟร์วินนี่ก็สายรถดั้มนี่ก็บอกได้เลยว่าสบายกันนิดนึงถ้าไม่ใช่โฟร์วินก็จะลำบากกันนิดนึงนะฮะ วันนี้ก็จะส่งงานแล้วครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสนะฮะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาทำสีมาเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ช่วงล่างหรือว่าตัวรถนั้นสีสันของรถเขานั้นจะแจ๋วขนาดไหนนะฮะ โหทุกอย่างเลยดูแข็งแรงมากให้ดูครับ ฉะนั้นก็ต่อทำใหม่หมดเลยดูดิ ใช้เหล็กเยอะอยู่พอสมควรนะฮะนี่แหละฮะรถดั้มหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้ โอ้โห สวยงามครับกระบะก็สามารถ ถอดมาข้างนี้ได้เนาะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ อ๋อเราก็ถ้าว่าเรายึดน็อตตัวนี้ไว้
ยึดน็อตไว้อย่างเดียวครับ
อืมถ้าถอดน็อตเราก็สามารถ เอากระบะออกไปได้เอ๊ะคันอื่นๆก็ทำแบะออกได้ไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่เจ้าของ
บางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับบางทีเขาก็มีตัวล็อกแบบหกล้ออย่างเงี้ย
อ๋อใช้ตัวล็อกเอา
แต่ผมไม่ชอบมันชอบกระพือครับ
อืม
เวลาเรา ทำไม่ดีมันกระพือครับ
เราขันน็อตเลยดีกว่าจบใช่ไหม
ใช่ครับขันน็อตแน่นกว่า
อืม ดูดิทรงเขาสวยมากเลยไหนลองเอาดั้มลงได้ไหมลองดูดิ ว่าทรงจะสวยขนาดไหน นี่แหละครับรถดั้ม ที่กำลังจะออกจากอู่แล้วฮะ อู่ช่างนัทนี่ก็สามารถที่จะ พูดง่ายๆว่า ผลิตรถดั้มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ แนะนำเลยครับนะฮะอู่นี้งานเขาเนียนงานก็สวยด้วยนะครับ นี่ ทรงทั้งสูงทั้งใหญ่เลย โอ้โห ดูบึกบึนมาก มีบังเลนด้านหลัง สวยฮะ อันนี้เห็นเขาบอกว่าติดตั้งยากด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ว่า ติดตั้งกว่าจะเสร็จกัน ต้องให้ balance นะครับเขาก็เล็งกันแล้วเล็งกันอีกอยู่นั่นแหละนะฮะ บังเลนหรือว่าบังฝุ่นตัวนี้ก็ทำให้รถดูบึกบึนอีกอย่างหนึ่งนะฮะสวยงามครับนะคันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ อีกไม่นานก็เอาไปทำมาหากินได้แล้วพูดง่ายๆว่า สามารถทำเงินให้กับเจ้าของได้แล้วนะฮะนี่แหละครับเดี๋ยววันไหนเสร็จแล้วผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งถึงรายละเอียดนะครับนะฮะวันนี้ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูเป็นคร่าวๆก่อนนะว่า ชุดที่ช่างนัทเขาปรับแต่งมาเนี่ยนะครับนะฮะเป็นชุดกระบะนะครับแล้วก็ดูทรงโดยโดยรวมแล้วก็ดูชุดแหนบนะครับนะฮะ ชุดแหนบก็สองชั้นนะครับ ส่วนด้านในก็ จะมีโช้คคู่เดียวนะครับ เอ๊ะมันมีรถดั้มแบบใส่ โช้คไฟมั้งไหม
มีครับ
มีเหรอ
ครับรถสมิธครับ
<laughs> เอาอ๋อใช่นะ
ใช่ครับ
โอ้ รถดั้มแบบใส่โช้คไฟก็มีนะครับนะฮะ อืมเข้าท่าดีแฮะนี่แหละครับสวยงามครับนะฮะ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดูดิ ทะกระเทอะสวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ขาที่ว่าจะเอาไปยึดกับ เอ่อเอาเป็นตัวรองของฐานกระบะด้านบนนะฮะช่างนัทก็ทำได้สวยงามมากนะฮะแลดูแข็งแรงมาก เสร็จสมบูรณ์ เหลือแค่ขั้นตอนในการทำสีก็ แล้วเสร็จนะครับออกไปใช้งานได้เลยนี่ เฟืองท้ายคันนี้ช่างนัทก็เปลี่ยนด้วยให้มันเป็นเบอร์เดียวกับข้างหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมเราเปลี่ยนเฟืองท้ายใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้เฟืองท้ายที่เราซื้อมาตอนแรกนะครับ
มันเป็นเจ็ดสามเก้าครับ
ดอก เจ็ดสามเก้า
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นอะไร
เป็นเป็นสิบเอ็ดซีหนึ่งครับ
สิบเอ็ด ซี หนึ่งก็เท่ากับข้างหน้า
ครับก็เท่าเท่ากับลูกนาครับ
อืมทีแรกผมก็งงนะว่าทำไมก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะเขาบอกว่าถ้าโฟวินเนี่ยวิ่งไป แล้วถ้าเฟืองมันไม่เข้ากับข้างหน้ามันไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลามันตะกุยมันตะกุยผิดกันเดินมันก็จะขัดกันอะถ้าข้างหลังเร็วกว่าข้างหน้าช้ากว่ามันก็จะดึงกันนะครับผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเฟืองท้ายหลังกับเฟืองท้ายหน้าเนี่ยต้องเบอร์เดียวกันนะฮะ ทุกวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณแสนกว่าบาทนะฮะแล้วก็ ใครที่สนใจนะครับที่มีรถแล้วก็หาอู่ต่อดั้มไม่ได้นะฮะลองติดต่อมาหาช่างนัทดูได้เลยนะครับนะฮะทรงนี้เลยนะครับหรือว่าลูกค้ามีทรงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ลองคุยกับช่างนัทดูได้นะครับว่าเอจัดทรงอีกทรงหนึ่งให้ผมได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าการต่อรถดั้มเนี่ยเท่าที่ผมมองนะครับ รายละเอียดเขามันเยอะนะครับนะฮะแล้วก็ช่างนัทเขาก็ทำสองคนกับพ่อเท่านั้นเองนะครับก็ทำเรื่อยๆนะครับ ก็จะใช้เวลานิดนึงอย่างเช่นคันนี้นี่ก็ใช้เวลาสองเดือนเหมือนกันนะครับกว่าจะเสร็จได้ แต่ก็ถือว่าสวยแล้วก็ดีเลยแหละทีเดียวนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยอันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะไป ใส่ไม้หรือไม่ก็ใส่เป็นเหล็กใช่ไหมเสริมเข้าไปอีกนะฮะ
ใส่เหล็กใช่
อืมกระบะเขาก็จะมีทรงอยู่ประมาณนี้เอง โอเคนะฮะอ่ะ ช่างนั้นฝากเบอร์โทรนิดนึงเผื่อใครจะสนใจติดต่อสอบถาม
ศูนย์แปดเจ็ดครับเก้าเก้าเก้าหกสองเก้าหนึ่งครับ
อืม อ่าโอเคนะฮะนี่แหละครับนะฮะอู่ช่างนัดนะครับสามารถผลิตรถดั้มได้เลยหรือว่าต่อรถดั้มได้นะฮะอยู่ในโครงสร้างแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่ก็อยากได้ อ่าสเปคอื่นๆก็ลองมาคุยกันดูนะ
ครับ
เอ่อเผื่ออยู่บริเวณใกล้ๆนะฮะ พิกัดอู่ช่างนัดนะครับอยู่แถวๆบริเวณวัดไผ่ล้อมนะครับแล้วก็อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับอยู่ในโซนจันทบุรีเลย นะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆสนใจที่อยากจะ ต่อเติมรถดั้มเนี่ยนะฮะก็ลองโทรมาหาช่างนัดได้เลยนะครับนะฮะรายละเอียด จะเป็นแบบไหนอย่างไรคุณมีสเปคก็ ลองมาคุยกันได้ที่อู่เลยนะครับหรือไม่ก็ติดต่อที่ Facebook ของช่างนัดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ ลองสอบถามมากันดูเนาะ อันนี้เขาเอาไว้สำหรับเผื่อลากใช่ไหม
ใช่ครับไว้ลากเทรลเลอร์ครับ
อืมเอาไว้ลากเทรลเลอร์ได้ด้วยนะทำหางเนาะอันนี้เป็นตันเลดนะเดี๋ยวเราก็แกะติ๊กเกอร์ได้
ต้องรอช่างสีทำสีเสร็จครับ
อืมมันเป็นแผ่นตันเลดนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวช่างสีเขาต้องเอาพวกกระดาษมาปิดครับ
เออเดี๋ยวเขาว่าเราอีกไปแกะออกทำไมเนาะ <laughs> โอเคนะฮะนี่ก็คือ อัจจารบีได้ด้วยอ่ามีรูอัจจารบีได้ด้วยอืมใส่ไฟลงไฟเลี้ยวไปอย่างสวยเลยนะครับ นี่แหละครับเหลืออีกแค่ขั้นตอนเดียวก็คือส่งเข้าไปในอู่ทำสีนะครับแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับนะฮะผมให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะนี่แหละครับนะฮะรถดั้มคันนี้ผมถ่ายไปหลายคลิปแล้วแหละนะฮะวันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วเจ้าของจะมารับออกจากอู่ไปแล้ว เพื่อจะนำไปเข้าอู่ทำสีอีกครั้งหนึ่งแล้วเขา เสร็จเมื่อไหร่นะครับสีสันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไปใช้งานจริงเนี่ยนะฮะถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ไปถ่ายเขาที่เขาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะฮะจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเวลาที่ อู่ช่างนัดทำรถไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะมีปัญหาอะไรไหมใช้ดีไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะไปสอบถามเจ้าของเขาอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับติดตามชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ